อยากเห็นหน้าเขา อยากขอโทษเขา อยากขอบคุณคนที่เลี้ยงเขาอยู่ คนที่เลี้ยงเขาอ่ะ อยากขอบคุณ
แม่หน่อยในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ต้องอยู่กับตราบาปในใจมาทั้งชีวิต ครั้งหนึ่งเธอเคยทำสิ่งที่หลายคนต่างก็บอกไม่น่าให้อภัย แม้รู้ทั้งรู้ว่าเอาตราบาปมาเปิดให้คนอื่นได้เห็น เธออาจจะโดนซ้ำเติม แต่เธอก็ยอมถ้าหากว่าหนึ่งในท่ามกลางเสียงประณามนั้น คือการได้ไถ่บาปต่อลูกสาวแหละครับ
ค่ะ
มันมีแน่นอนกระแสสังคมณตอนนี้
ก็ไม่เป็นไรค่ะ แม่ก็ รับได้ เราเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน แต่เรามาดูอายุเราแล้วนะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อลบล้างสิ่งที่เราทำผิดไปเนี่ย เราคงเป็นแม่ที่ที่ไม่ดีอย่างเขาว่าจริงๆนะคะ
ย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในปีไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่าแม่ก็ตอนนั้นก็สภาพตัวเองหรือความเป็นอยู่ของตัวเองมันมันแร้นแค้นมากนะ ลูกดกค่ะแต่เนี้ย
ครับ
สมัยนั้นนะเราก็ เราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาชีวิตของเรายังไง วันหนึ่งเนี่ย แม่ก็พาเขาออกจากบ้านไป คือไป
ครับ
ไปขี่รถจะไปหาญาตินี่แหละ เขาเอาซ้อนจักรยานไปพอไปถึงสถานีรถไฟพิษณุโลกแม่เข้าไปนั่งพักเพราะมันค่อนข้างร้อนละ ใจก็ไม่ได้คิดแล้วค่ะว่าจะเอาลูกไปทิ้งจะ อะไรเขาอย่างนี้ทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ไม่เคยคิดเลยนะทีนี้ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่แบบคิด คิดแบบว่าน้อยใจ คนทั้งบ้านมั่งน้อยใจโชคชะตาชีวิตตัวเองเนี่ยมันมันมีมาตลอด
ครับ
มันเคยคิดว่า ถ้าลูกไม่อยู่กับเราเนี่ยมีคนเลี้ยงแทนเราเนี่ย ลูกต้องไปได้ดีไม่ไม่ได้ทุกข์ยากอย่างเรา ใจหนึ่งก็อยากจะประชดชีวิตว่าหนีไปด้วยกันเลยไหมเราสองคนน่ะ ทิ้งพวกนี้ให้พ่อเขาเลี้ยงดูไว้คิดอย่างนั้นน่ะแต่พอขึ้นไปจริงๆปุ๊บเนี่ย มันยังไงไม่รู้เนาะมัน ใจก็ห่วงลูกที่อยู่ข้างหลัง ใจหนึ่งก็อยากให้เขาไปได้ดีใจแม่จริงๆอยากให้เขาไปได้ดีอยู่กับคนดีที่ที่จะไปแบบ รับเลี้ยงต่อจากเราเนี่ย
ครับ
ลงเลยพอเสียงรถไฟเขา เขาแบบว่าหมดเวลาแล้วอะพอพ้นรถลงไปปุ๊บ น้ำตามันก็ คนเป็นแม่ทิ้งลูกอะน้องก็ลองคิดดูว่ามันมันจะมันมันจะยิ้มหัวเราะแม้ว่า หมดภาระเราแล้ว เราสบายแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้วค่ะ มันก็เดิน เซ่อลงมาเลย
นครสวรรค์ลำปางขบวนรถไฟแห่งความหวังปลายทางชานชาลาที่ส่งลูกไปตายหรือไปมีชีวิตใหม่ ตอบข้อไหนแม่ก็อาจจะผิดกว่าจะรู้ว่ารถไฟขบวนนั้นจะทำให้ไม่มีโอกาสได้เจอลูกอีกเลย ก็อาจสายเกินไปนะครับ
ชีวิตหลังนั้นมาป้าหน่อยก็ไม่ใช่สุขสบายนะคะ ก็ยังแบบคนลูกเยอะก็ยังลำบากลำบนอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องถึงขนาดว่า ต้องทำอะไรไม่ดีกับพวกลูกเนี่ยเพราะว่าป้าหน่อยก็เลี้ยงเขามาอย่างดีสองคนหลังเนี่ย สองคนหลังเนี่ยป้าหน่อยเลี้ยงเขามาอย่างดีไม่ไม่ไม่เคยแม้แต่จะคิดทิ้งคิดอะไรเลยก็ยังมาโมโหตัวเองว่า แล้วเราทำไปได้ยังไงเนี่ยก็ลูกคนนี้เขามาทำ เขามาทำอะไรให้เราเหรอเราถึงไปต้องทำกับเขาอย่างเงี้ย